สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอการประยุกต์ใช้ Google Meet นะครับ หรือว่า Google Meet นี่ก็คือการแพลตฟอร์มที่ใช้ ประชุมกันทางออนไลน์นะครับ สามารถใช้ได้ฟรีนะครับ เพียงแค่มี Account ของ Gmail นะครับ ก่อนอื่นก็ เราก็ต้อง Account เอ้ยเราก็ต้องล็อกอิน Account ของเราไว้นะครับ แล้วก็มากดที่จุดเยอะๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Google Meet นะครับ ก็อันนี้นะครับ ถ้าเรามีลิงก์อยู่แล้วเราก็ป้อนรหัสหรือลิงก์เข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีเราก็กดตรงการประชุมใหม่นะครับ ก็กดเริ่มการประชุมทันทีนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ กด เข้าร่วมเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ลิงก์ สามารถไอ้ลิงก์ที่เข้าร่วมในการประชุมนี้นะครับ เราสามารถคัดลอกแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะกดเพิ่มบุคคลตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ ต่อมานะครับเป็น นี่ครับเป็นเราสามารถเพิ่มบุคคลได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแชทนะครับ เอาไว้คุยกันนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการตั้งค่านะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ แบบไวท์บอร์ดเปลี่ยน layout เต็มหน้าจอเปลี่ยนพื้นหลังหรืออะไรนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็นการนำเสนอนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเสนอ ให้คนอื่นดูแบบไหนได้นะครับ ก็สมมุติถ้าเสนอทางหน้าจอเราก็กดไปครับ เสนอทางหน้าจอ ปึ๊บ แต่ว่าถ้าเราจะนำเสนอเป็นหน้าต่างหรือว่าแท็บนะครับ เราก็เลือกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ต่อไปเป็นรายละเอียดการประชุมนะครับ อันนี้เป็นลิงก์ในการเข้าร่วมนะครับ ที่สามารถส่งให้เพื่อนในไลน์หรือว่าในไหนก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ